ลายร่างเป็นมหิสาสูร ก็เลยทำให้พลังอสูรทั้งหมดถูกผุดขึ้นมา
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์วีไอพีนะครับดาวโจนส์วีไอพีของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมาชมกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับเดี๋ยว ครับจดเลยครับ
มีไปเรียนรู้พลัง และด้วยเนื้อดีของตนเอง อสูรจะต้องถูกสังหาร ครั้งนี้ ก็นวราจะไม่มีเงินเหลือได้ เพราะเป้าหมายของคนทั้งสอง จะนำสู่ทางกันและกัน น่าอายน่าอายเข้าใจแล้วพระองค์ข้าเข้าใจแล้ว นั่นก็คือความพิเศษของคืนนวราตรี
อะไรลูกอ๋อ ไม่ไม่ไม่เลยครับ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  จุดทันอยู่เนาะสามแปดสามเก้าสามศูนย์สามสี่สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่สี่นะครับประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ชุดวินก็หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสามสี่นะ ครับโอเคครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ โชคดีโชคดีครับครับ